พอไหว้พระเสร็จปุ๊บก็ไปน้ำตก น้ำตกเนี่ยรถจอดไว้ที่เหนือน้ำตกถ้ำใหญ่ได้เลยนะครับ เมเปิลมันจะเริ่มแดงแต่ที่ถ้ำใหญ่ แล้วตอนนี้ไฮไลท์ก็คืออาจจะไกลหน่อยที่เป็นพบใหม่ตอนนี้แดงน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ก็คือตรงนี้เดินไกลหน่อยแต่ว่าคุ้มเพราะว่ามันแดงเต็มต้นเลยสวยอยู่นะฮะ เราจะเดินสุดก็ได้หรือจะไปแค่ถ้ำใหญ่ก็ได้นะครับ หรือระหว่างเส้นทางจอจากถ้ำใหญ่ไปอีกนิดนึงมันก็จะมีร่วงอยู่ที่ตามลำธารตรงนี้ก็สวยดีนะฮะ จากจากจากถ้ำใหญ่ไปประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ หลังจากนั้นกลับเอารถนะครับ ไปสระโนดาดพอถึงสระโนดาดปุ๊บแล้วเนี่ยเราจะมานาน้อยก็ได้ หรือตัดขึ้นเหยียบเมฆเลยก็ได้ เลือกใช้เส้นทางได้เลยนะครับ ทั้งสองเส้นทางนะครับ หลังจากนั้นก็เลียบผาไปหล่มสัก ถ้าจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่หล่มสักนะครับเอ่อให้ไปถึงหล่มสักก็ สามสี่โมงเย็นก็ได้ไม่ต้องรีบ ตอนนี้พระอาทิตย์ตก ห้าโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ พอดูพระอาทิตย์ตกแล้วประมาณหกโมงไม่เกินหกโมงสิบนาทีนะครับ รวมกลุ่ม ถ้าดูตกที่หล่มสักแล้วรวมกลุ่มนิดนึงเจ้าหน้าที่เราจะนำนะครับเผื่อไฟหมดหรือว่ารถเสียตอนขากลับเจ้าหน้าที่จะได้ดูแลให้ได้เลยนะครับ ขากลับเลียบผาอย่างเดียวเลยมาหมั่งดูกลับเข้าที่พักมาถึงนี่ประมาณสักทุ่มทุ่มครึ่งนะครับ หรือถ้าไปแล้วจะไม่รอดูพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักถ้าจะกลับก่อนนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาไฟติดที่รถให้เราอาจจะมาดูที่เหยียบเมฆก็ได้ดูนาน้อยดูจำศีลดูหมั่งดูก็ได้แล้วกลับเข้าที่พัก
เจ้าหน้าที่กำลังอธิบายนะฮะ
ขากลับเข้าที่หมั่งดูได้ที่เดียวนะครับ
วิธีปั่นนะฮะเส้นทางต่างๆนะฮะ
โซนที่เป็นแหล่งน้ำโซนสระโนดาโซนน้ำตกหลังบ่ายสาม
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเส้นทางนะฮะสบายๆ
ช่วงนี้เช้าออก นะครับโซนนี้ห้ามเข้าเลยหลังบ่ายสามนะครับตามหน้าผาทุกหน้าผามีร้านขายอาหารทุกหน้าผาผามาดูผานาน้อยผาเหยียบเมฆผาแดงผาลมสัก
ปั่นเป็นฮะปั่นเป็นใช้เกียร์เป็นก็โอเคแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นมือโปรนะฮะ ถึงระดับ
มีร้านขายอาหาร
แบบโอ้โหแบบ
ที่จำศีลไม่มีที่ไม่มีร้านขายอาหารนะครับ
special เลยอะไรเงี้ย แค่ใช้เกียร์เป็นปั่นเป็นปั่นจักรยานแข็งๆหน่อยนะฮะสบายๆ
แล้วก็รถ รถทุกคันมีหมายเลขรถมีเบอร์โทรนะครับระหว่างเส้นทางถ้าขี่ไปแล้วรถเสียรถมีปัญหาระหว่างเส้นทางโทรมาเดี๋ยวเจ้าที่เราไปดูให้นะครับ แล้วก็เส้นทางใช้ร่วมกับคนเดินเท้าขณะที่เราปั่นผ่านคนเดินเท้าให้สัญญาณนิดนึงรถทุกคันมีกระดิ่งอยู่นะฮะแล้วก็เบานิดนึงเพราะรถสุ่มนะครับพอรถเราใช้เส้นทางร่วมกัน สำหรับคนที่จองไว้แล้วอย่ายื่นตั๋วสำหรับคนที่ยังไม่ได้จองนะครับ ตามบัตรคิวนะฮะรถจะเหลืออยู่ประมาณแค่ยี่สิบคันที่ตามที่บัตรคิวจะเริ่มได้ค่าเช่าล้อใหญ่จะสี่ร้อยสิบบาทล้อเล็กสามร้อยหกสิบครับ ก็เดี๋ยวถ้าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้เลยและครั้งนี้หลังตั๋วหลังตั๋วจะเป็นแผนที่นะครับ หลังตั๋วจะเป็นแผนที่ที่จักรยานสามารถไปได้นะครับ หลังตั๋วจะมีแผนที่ให้นะครับ
เดี๋ยวเราต้องลุ้นก่อนนะ เพราะว่า มีคิว เราเป็นคิวที่หนึ่ง
จองไปเมื่อวาน
แต่มีมันมีคิวศูนย์กับลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหก ลบลบเกือบสามสิบ <laughs> คิว นั้นก็
อันนี้คือเราคิวที่หนึ่งใช่ไหม
ก็คือเราคิวที่หนึ่งของวันนี้แต่ว่ามันมี
เราดีใจไหมเราน่าจะดีใจนะเราเออ
เราน่าจะดีใจว่าเราเป็นคิวที่หนึ่งใช่ไหม
เราวันนี้เราได้คิวที่หนึ่ง
ใช่ไหม
ก็ดูก็รอดูว่าจะเหลือ
นี่ดูคันนี้ดอกยางโฟวิล รูปแมงมุม นะเอาไหมคันนี้เอาไหม
ไม่เอา
แต่ตรงนี้เขามีคนจองหมดแล้วคือเนี่ยเขาเอามาเรียงเนี่ยคือว่ามีนักท่องเที่ยวเขาเนี่ยว่า
รอดูว่าเหลือเหลืออะไรบ้าง
คราวนี้เราต้องรอเหลือละเหลือว่า
ถ้าปั่นคันเนี้ย ก็เหลือเหลือล้อเล็กอะ
เหลือ จะเหลือไหม
เหลือเสือหมอบเอง
เดี๋ยวเขาจัดก่อนให้เขาจัดก่อน
เสือ ไม่ไม่เสือภูเขาไงเสือภูเขา
โอ้ยล้อเล็ก
หลังแปจะเป็นรถที่ใช้ระยะสั้นแห่ง
แจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ คันเล็กก็มี
รถจากหลังแปเข้ามาที่นี่ จากที่นี่ออกไปหลังแปมันจะเป็นรถที่แบบอีกแบบนึง
คันเล็กก็มี
คือมันเป็นล้อเล็กแต่ว่ามันเป็นที่มันอยู่ตรงกลางมันใช้ระยะสั้นแค่นั้นครับ
เอาละ ใครที่จองไว้จะ cancel ไหมฝนตกฝนตก cancel ได้นะ ผมจะได้เอาต่อ <laughs> ใครจองไว้กลัวฝนเอา cancel ไปก่อนนะเดี๋ยวผมเอาต่อ <laughs>
มันอยู่ตรงนี้นะฮะเส้นทางก็คือออกออกไปที่เอ็นโทก่อน นะครับพอไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปน้ำตกน้ำตกเนี่ยรถจอดข้างบนได้เลยแล้วเดินไปเลย จอดรถไว้แล้วก็เดินไปเที่ยวเมเปิ้ลมันแดงที่ถ้ำใหญ่กับที่เพชรพบใหม่นะฮะ ครับ
ก็นิดนึงนะฮะนักท่องเที่ยวเยอะก็ต้องเสียเวลานิดนึงเนาะ
แต่ตรงเนี้ยมันจะแดงเต็ม
อ่ารอนิดนึงนะฮะช่วยกันช่วยช่วยกันเนาะ ว่านักท่องเที่ยวเยอะเราก็ต้องช่วยช่วยกันนะฮะ เพราะว่าอ่ะเชิญเลยครับ บางที อยู่ด้วยกันนะฮะอยู่ด้วยกันสนุกสนุก นี่นะฮะ เอาเวลา นะฮะเสียเวลานิดนึงเนาะ เพราะว่านักเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวเนาะวันหยุดเยอะนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะที่นี่ เห็นอกเห็นใจนะเห็นอกเห็นใจเจ้าหน้าที่ ทำงานกันหนักนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นพี่อาจจะได้น้ำตกแค่ถ้ำใหญ่
ฟ้าก็ครึ้มมาแล้วนะนี่เขามีหมวกให้ด้วยนะฮะแต่หมวกจะพอเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะหมวก มีไม่ถึงนะฮะ เราต้องใส่หมวกของเรามานี่นะฮะ หมวกมาด้วยใส่หมวกของเรามาเพื่อว่าจะใส่จะได้ใส่หมวกของเขานะฮะ อ่าเขาจะตากแดดไป ไปแล้วนะไปแล้วส่วนหนึ่ง เนาะ โอ้ร้อยยี่สิบนิ้วก็มีนะฮะโอ้โห ต้องบอกนะ แล้วรับรองวันนี้ได้เป็นเกียร์แน่นอนขี่ทั้งวันนะลูก เป็นแน่นอนวันนี้ไม่ต้องห่วง เป็นชัวร์
เป็นชัวร์ไม่เขาเป็นอยู่แล้วครับแต่ว่า
นะ
เขาไม่เคยขี่ล้อใหญ่ขนาดนี้
อ่าขี่ทั้งวันไม่เป็นไรลูก
แล้วใช้เกียร์ไม่
อย่างมันอ่า
ไปทำอะไรเต็นท์
ได้รถก่อนแล้วค่อยไปเต็นท์ก็ได้
อืม อืม ของเราลำดับที่หนึ่งไม่ต้องห่วงเลยเขาข้ามเราไปแล้ว
ใช่ถูก
<laughs> นี่ไงลำดับที่หนึ่ง
เพราะว่าอะไรวะ
ข้ามไปแล้ว
ว่ามันไม่มีพอให้เราแล้ว
เขาข้ามลำดับเขามีลำดับที่ศูนย์ลำดับที่ติดลบไปแล้ว เดี๋ยวต้องรอต้องรอให้เขาเอารถไปก่อนเขาช้าหน่อย เพราะว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะจริงๆรถเต็มหมดเลย นะนะ จองเมื่อเมื่อวานเราพลาดนิดนึงตรงที่ว่าเราขึ้นมาแล้วเราไม่ได้มาจอง
อืมเราเราไว้ใจเราวางใจไป
อ่าเราไปเราเราไปนู่นก่อนเราไป เรื่องที่พักก่อน
อืม
ถ้าเกิดเราแบ่งสายไปคนนึงไปดูที่พักคนนึงมาดูร้านจักรยานก็โอเคจองไว้ก่อนได้
อืม
เราไม่ได้
แล้วก็ยังขาดประสบการณ์